คลิปอ๊อด อ๊อดโดยกบนอกกะลา
ค่ะ และพี่กล้วยบอกว่าการจะสร้างเรือนไทยนะคะ มากไปกว่าการที่เราจะดูฤกษ์ดูยามแล้วที่สำคัญก็คือ
ประ ประธานของเรือน
ประธานของเรือนก็คือเสาต้นนี้
เสาเอก
และเสานั้นนะคะก็สามารถแบ่งออกได้เป็นเสาหมอ คือเสาที่ใช้รองรับรอดและก็รานะคะ และก็พื้นที่บางแห่งที่บริเวณนั้นทรุดหรือผุ ซึ่งเสาหมอนั้นนะคะ มีขนาดเล็กกว่าเสาจริงเล็กน้อยค่ะ เสาหมอนี้นะคะจะมีระยะความสูงจากพื้นดินไปจนถึงระดับใต้พื้นค่ะต่อมาเป็นเสานางเรียง ก็คือเสารองรับหลังคากันสาดที่ยื่นออกมา ในกรณีที่ไม่ใช้ไม้ค้ำยันนะคะ เขาก็จะใช้เสานางเรียงแทนค่ะ ซึ่งจะอยู่บริเวณด้านข้างของเสาเรือน ต่อมาเสาเอกนะคะ ก็คือเสาต้นที่ปักลงไปในหลุมเป็นต้นแรก ตามฤกษ์ยามนะคะ โดยจะทำการคัดเลือกไม้เสาที่ดีที่สุด จัดปรุงแต่งด้วยความประณีตที่สุด ถัดจากเสาเอกนะคะ ก็จะเป็นเสาโทค่ะ ก็คือเสาที่ยกขึ้นเป็นอันดับที่สอง รองจากเสาเอก แต่ว่าการยกนะคะ ก็จะต้องเวียนไปทางขวามือเสมอ ถัดมาก็จะเป็นเสาตรีหรือเสาพลค่ะ ก็คือเสาทั่วไปที่นับเวียนขวาเลยจากเสาเอกและเสาโทไปแล้วค่ะ